ค่อนข้างตื่นเต้น
คือจากที่พี่ไปแวบๆมาเห็นมานะ ไม่มันไม่เหมือนเทรนรุ่นเก่าอะ
จริงเหรอ
ออปชั่นไม่ให้เยอะเลยอะ
คือ
เบาะฝั่งนี้
ไฟฟ้าเหรอ
ไฟฟ้า ของเขาให้ดิสเบรกมา4 ล้อด้วย
เหมือนกันเหรอ
ครับ
ว้าว
4 โหมด เลือกใช้ตามสภาพได้เลยครับ
โอ้ดีนะครับดี
จริงๆจริงๆพวกนี้มันก็เหมือนว่าเขาเซตระบบเรื่องของรอบเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของเกียร์ความไวของเกียร์ให้มันเหมาะกับสภาพถนนที่เขาใช้งาน
จริง ตัวเทรนรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกำลังก็คือเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะครับ 170 แรงม้า
2.0 เหมือนเดิม เทอร์โบเดี่ยว 170 ม้าแรงบิด 405
405 นิวตันเมตรเอาจริงๆก็เท่ากับตัวสปอร์ตเหมือนกัน
ตัวสปอร์ตนะครับ
นะฮะ สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
Able Motor Group ครับนี่มายังอยู่ที่เดิมครับเราอยู่ที่กาญจนบุรี
อยู่ที่เดิม
<laughs> กาญจนบุรี
ยังไม่หมดวันนี้เรามีรถโอ้ครบทุกสี
อ่ะฮะ ใช่ครับพี่
ทุกรุ่นนะครับ
ก่อนหน้านี้เรา ได้รีวิวในส่วนของ Everest Titanium Plus 4x4
4x4 แล้วก็รุ่นสปอร์ต
Everest Sport ไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับ
นี่วันนี้สำคัญที่สุดวันนี้ที่จะมาดูเนี่ยอันนี้คือแทบจะเป็นไฮไลท์เลยด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ
จะบอกว่าอย่างนี้ครับก่อนหน้านี้ Ford Everest นะครับ
อ่าฮะ
ทั้งหมด line up เขามีทั้งหมด4รุ่น
ครับ
แต่ก่อนนี้ที่เขาเปิด
เปิดตัวมา
ที่ Ford เปิดจองและเปิดจำหน่ายนะมี2รุ่น
อ่าฮะ
แต่วันนี้ครับที่นี่เลยครับคลิปแรกที่เราจะบอกจะเปิดออกไปคือ
ใช่
Everest 10 ตัวรุ่นน้อง
จุดเริ่มต้นของเรา
แต่ไม่ใช่น้องนะจ๊ะนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
รุ่นน้องนะจ๊ะ
ว่านี่
แต่สเปคบอกเลย
ไม่น้องเหรอ
โหว้าว
อยากรู้เหมือนกันว่าเทรนด์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนยังไงบ้างผมค่อนข้างตื่นเต้น
นะครับ คือจากที่พี่ไปแวบๆมาเห็นมานะ ไม่มันไม่เหมือนเทรนรุ่นเก่าอะ
จริงเหรอ
ออปชั่นไม่ให้เยอะเลยอะ
อยากรู้อยากรู้เห็นแล้วใจสั่นอยากรู้ว่าเป็นยังไง
ชัด ใจสั่น อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่พี่สนใจ
อ่าฮะ
นะครับจาก2รุ่นแล้วตอนนี้มีรถจะซื้ออีก3คันแล้วครับ
<laughs> คุยเยอะจริงๆเลยไปดีกว่าเราไม่คุยแล้วกับพี่พลเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นไงดูครับบรรยากาศรอบๆเห็นไหม
<laughs> เดี๋ยวไปกันนะ ดูบรรยากาศ นะครับ
โอ้
เราจะมีเยอะเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ
อ่าฮะ
นะครับตัว Titanium Plus ขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็จะมีตัวนี้ล่าสุดครับตัว
ใช่
Titanium Plus 4x2
อ่าฮะ
เครื่อง bi-turbo นะครับย้ำ bi-turbo นะครับตัวนี้ที่เราจะเปิดตัวแล้วก็เดี๋ยวจะมาเอาให้ชมนะครับ
อดใจรออีกนิดนึงคลิปต่อไปได้เห็นแน่นอน
ใจรอ เกียร์10 speed นะครับนี่คือบรรยากาศโหผมบอกว่า จริงๆผมก็อยากอยู่สัก10 วันนะ
<laughs> มีงบมีเตรียมมาแค่วันเดียวมาแค่คืนเดียวเตรียมเสื้อมาเหมือนอยู่10 วันนะคิดดูคุณชายพล
นี่เห็นไหมคุณเห็นป้ายติดไหมอะไรเทอะไรเทน
เทรนมาแล้วและนี่ครับผม แล้ว
นี่ครับ
นี่
เฮ้ยผมว่ามันโอ้โห คือจะบอกว่าอยากจะกอดเลยครับคือเราเห็น
มิติใหม่แห่งการเปิดตัวไหมมาเปิดด้านหลัง
มันเปิดด้านหลังเฮ้ยแต่ว่าสวยนะคุณดู
<laughs> สวย ไฟที่ให้มา
ไฟ ลองแผนกล้องครับนี่คือตัวสปอร์ตเห็นไหมครับ นี่ตัวเทรนเห็นไหม
สปอร์ตตัวเทรน
ที่ผมว่ามันมีมิติ
ใช่มันก็มีเสน่ห์ของมันเนาะมีเสน่ห์ของมัน
คือสวยนะแต่ว่าเทรนเขาทำมิติได้สวยอะครับ
อ่าฮะ
คือผมตอนแรกที่พี่จะกล่าวว่า รุ่นเทรนมันก็คือรุ่นเริ่มต้น
ใช่ เอาจริงๆก่อนหน้านี้ผมอาจจะติดใจกับโมเดล
ครับ
2021 ที่แบบมีความแตกต่างกันซะเหลือเกินเลยแบบตั้งแต่รุ่นเทรนจนถึงแบบไทเทเนียมใช่ไหม
ใช่ครับ แตกต่างเวอร์เลย
รุ่นสปอร์ตก็แตก แต่ยังวันนี้อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนมาเราไปดูด้านหน้าดีกว่าพี่พลเลย
มาด้านหน้าครับเฮ้ยผมว่าผมชอบจริงๆแหละคุณ
โอ้
คือลูกค้าที่มีงบหรือ budget
อ่ะฮะ
ที่ไม่ได้สูงมากต้องการรถครอบครัวเพราะว่าคันนี้
ครับ ตอบโจทย์
ตอบ มันครบแล้วอะผมว่านะผมชอบนะ
อ่ะฮะ
มันผิดคาดเลยอะครับ เรามาดูด้านหน้านะ
ตัว
เนี่ยครับกระจังหน้าโครเมียม ซึ่งรุ่นก่อนนะเนี่ยคำว่าเทรนนะก็คือจะเป็นแบบสีออกเทาๆ
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนมาเยอะเลยครับตัวเนี้ย
อ่ะฮะ
อุ้ยผมว่าสวยเลยลงตัว
เป็นไฟ LED เหมือนกัน
ไฟ LED ครับ
มี Daytime Running Light มาให้ไอ้ยะ
มี Daytime Running Light ให้
ก่อนหน้านี้
ซึ่
<laughs> ไม่มีใช่ไหม
งตัวเดิมอ่ะมีนะ
มีอะไรแล้ว
แต่เป็น
<laughs> มีแถบ
แผ่นแปะ
อย่าเรียกว่ามี
นะครับ
<laughs> อย่าเรียกว่ามี
เนี่ยมีไฟ Daylight ให้โห
เฮ้ยผมว่าไม่ได้แย่แล้วนะคือภายนอกก็ดูแบบ ดูโอเค ล้อเป็นขอบ18
ล้อขอบ18ซึ่งตัวเดิมเป็นขอบ17คุณรู้ไหม
10ตัวแรกๆเลยใช่ไหมรุ่นแรกๆแล้ว
แรกๆเลยขอบ 17
เจน2021ก็เป็น18อ่ะ
ใช่นี่ 18แล้วก็ลายคุณดูนะโอ้โหเอาจริงๆครับลายเนี่ยสังเกตดูว่าตั้งแต่เรารีวิวมาเนี่ยแต่ละรุ่นอะลายล้อแม็กจะคล้ายๆกัน
ฮะ ครับ ครับ
นะครับจะคล้ายกันตรงนี้ก็ออกเป็น two-tone อะไรก็แต่ว่าถ้าเทียบนะตัวนี้เป็น two-tone สลับกัน
ครับ
แต่ว่าถ้ารุ่นปัจจุบันกว่านี้คือเป็นสีเดียวไปเลย ยาง
255 65 R18
2565 ผมว่า 25 R18 นะครับคือผมจะบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ให้ขอบ20
ตัวนี้ก็น่าเล่น อ่ะฮะเพราะอะไรพี่
คือขอบ20อะก็สวยนะ
อ่ะฮะ
ก็สวยแต่ผมมองว่าตัวเทรนอะ คอนเซ็ปต์เดิมกว่าคอนเซ็ปต์ของฟอร์ดว่าเป็นรถที่เริ่มต้นที่ราคาไม่แรงนะครับแต่อย่าลืมนะครับ
ครับ อือฮึ
ล้อแม็กขอบเล็กๆเนี่ยคือหนึ่งเขามีความคล่องตัวในการวิ่ง
อือฮึ
คือมันเล็กอะครับความคล่องตัวดีกว่า
ครับ
แล้วก็เรื่องของค่าน้ำมันอ่ะเขาก็จะประหยัดได้เยอะกว่า
ครับ
นี่คือข้อดี
อ๋อ ก็ตัวเทรนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเทรนรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกำลังก็คือเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะครับ 170 แรงม้า
2.0 เหมือนเดิม เทอร์โบเดี่ยว 170 ล้าแรงบิด 405
405 นิวตันเมตรเอาจริงๆก็เท่ากับตัวสปอร์ตเหมือนกัน
ตัวสปอร์ตนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะที่พี่ดูเห็นตรงเนี้ยน้อง
อ่าฮะ ครับ
มันให้เขาให้ดิสเบรกมา4ล้อด้วยอ่ะ
เหมือนกันเหรอ
ครับ
ว้าวคุ้มอ่ะ
แล้วจะไปหาที่ไหนครับ1.3 ล้าน
อ้าวยังไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่
โอ้ยลืมเลย
อ้าวโอเคไหนๆพูดแล้ว
แบบเนี้ยมันเกินอ่ะมันเกินปุยมุ้ยเลยครับ
ตัวเดิม1299
เนี่ย
ล้าน299ตัวนี้ 1,334,000 บาท
ใช่
อ่าฮะเกินมานิดหน่อยเอง
นี่ครับ กระจกมองข้าง
อ่าฮะ
นะครับมีไฟเลี้ยวนะครับเรามาดูด้านนอกกันนะผมว่า คือวันนี้เราเหมือนเรามาเจอสาวงามอะครับคือโอ้โหอยากจะชมข้างนอกก่อน
<laughs> เขาเรียกว่ารักแรกพบ
รักแรกพบ นะครับราวหลังคาจากเดิมก่อนนี้เขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ครับ
นะครับตัวนี้จะเป็นแบบออกดำ
ตัดเป็นสีดำอ่าฮะ
ตัดดำ
หมายความว่ายังไงพี่เทรนแปลว่าจะต้องเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะใช่ไหมตรงข้างบนหรือ เป็นยังไง ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะสีอื่นๆเป็นยังไง
น่าจะต้องเป็นสีดำอะครับเพราะว่าในเนี่ยคือตัวจริงเลยครับโมเดลจริงเลยนะครับ
ครับ
ล้อด้านหลังโอเคนะครับช่วงล่างก็เป็น
ปึ๊บเหมือนเดิม
วัดลิงก์เหมือนกันครับทุก
ครับ
วัดลิงก์มีให้นะครับ
อือหือ
มาด้านหลังผมว่าด้านหลังสวยนะ
ด้านหลังที่เห็นกันสักครู่นี้ไฟ คือก็ก่อนหน้านี้ไฟ <laughs> ตัวสปอร์ตก็จะยาวไปถึงตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่
ส่วนที่รุ่นเทนก็ตัดลงมาหน่อยนึง
ตัดลงผมว่าสวยนะ
<laughs> ให้ดูสั้นก็สวยก็สวย
พี่ว่ามันวาวนะคือว่ามัน เขาว่ามันดูแบบ
ก็ เอาเป็นว่าก็ดูมีระดับผมพูดตรงๆอ่ะฮะ
ดูมีเสน่ห์ดูมีมิติ
มาดูดีกว่า
ดู ผมว่าสวยอ่ะ
ข้างนอกอ่ะก็พอสมควรแล้วผมว่าไม่แตกต่างกันมากแล้วแต่เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่าจะว้าวหรือจะโว้นะครับ
ใช่ ด้านใน <laughs>
มา
โว้
โอ้เอาโว้ทำไมโว้ก่อนว้าวเหรอ
เดี๋ยวนะ
แป๊บนึงนะตัว
บ้าไปแล้วอ่ะบ้าไปแล้ว
คุณแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนผมไปดูฝั่งนี้ก่อน
บ้าไปแล้วครับ ไม่อยากจะเชื่อนะ
อ่ะอย่างแรกที่อะไรตรงไหนที่ว้าว
มันบ้าไปแล้วเอเวอเรสต์เทนราคา
1334
13เท่าไหร่นะ
ล้านสามล้านสาม
อ่ะ1.3 ล้าน
อ่ะประมาณนั้น
ไฟ daylight
อ่ะฮะ
โอ้โหกระจังหน้าโครเมียม
อ่ะฮะ
เบาะคู่หน้าหรือเปล่า
<laughs> พี่พลโป๊ะแตก
เบาะคู่หน้าไหม
เบาะคู่หน้าอะไรโลมีแค่ฝั่งเดียว
เอานี่เราเพิ่งมาเห็นตัวเป็นไงคือไม่แปลกเลยที่ผมจะพูดผิดอ่ะ
เออ คือ
เบาะฝั่งนี้
ไฟฟ้าเหรอ
ไฟฟ้า
ว้าวแต่ฝั่งนี้
บ้าไปแล้ว
อัตโนมือนะครับยังเหมือนเดิม
แล้วทำไมอย่างนี้มันเกินปุยมุยอ่ะผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับถ้าคุณทำราคานี่มาแล้ว
เออ
option ขนาดนี้ผมว่ากระจายครับขายกระจาย
เอาจริงๆก่อนหน้านี้รุ่นเทรนเนี่ยเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็น
ครับ
manual ปรับมืออ่ะฮะแต่ตอนนี้เอาจริงๆก็คือ
แมนนวลครับ
ฝั่งคนขับอ่ะฮะเป็นไฟฟ้าแล้วแต่ว่า
รู้ไหมพี่อดไม่ได้จริงพี่อยากจะนั่ง
ฝั่งคนนั่ง อารมณ์เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศเป็นไง แม่ คุณพระคุณเจ้า
พี่ว่านั่งมันนั่งกระชับอ่ะคือจริงๆพี่จะบอกว่าตัวปัจจุบันนะเวลาเรานั่งอ่ะมันก็กระชับอยู่แล้วนะแต่ว่า
ครับ
คือการออกแบบของเบาะตัว Next Gen มาครับเขาออกแบบให้มีความกระทัดมากขึ้น
อือหือ
พอมันกระทัดเนี่ยกระทัดรัดเนี่ยตัวเบาะมันเอาพูดง่ายตัวเบาะมัน soft ลงฉะนั้นมันทำให้มิติในห้องผู้โดยสารนะกว้างขึ้น
ไหนผมล็อก อ่าฮะ
กว้างขึ้นจริงๆครับ
อุ้ยมีที่อุ้ยมาให้
ผมว่าต้องคุยยาวอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีมาให้
ผมว่าต้องคุยยาวเลยตัวเทนเนี่ยครับ
เฮ้ยตัวเทรนเป็นตัวที่น่าเล่นมากๆนะครับท่านผู้ชม
เอาง่ายๆแล้วที่พี่เห็นนะคือหนึ่ง ตัวหน้าจอแดชบอร์ดตัวเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของเก๊ะใส่ของให้เนาะอันนี้ก็เปิดให้
ใช่ อยากจะแอบบอกว่า Ranger เนี่ยไม่มีนะตอนแรกอะ Wildtrak ก็มีให้แต่
อันนี้ที่มีที่วางกระป๋องให้
วางแก้วน้ำ
วางแก้วน้ำนะครับสองฝั่ง
อ่าฮะ โห
เรื่องของแดชบอร์ดหน้าจอเป็นสี
เป็น hard case นิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าดู โอเคไม่ได้ดูแข็งทื่อจนเกินไป
ครับ เนี่ยคุณดูเนี่ยมี
นะฮะ
LCD passenger airbag ให้
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมดูก่อนว่า airbag กี่ใบ
แต่แบ็ค7ใบทั้งหมดเลยเอเวอเรสต์อ่ะผมเช็คหมดแล้ว
โอ้โห
นี่ <laughs> ผม มีเบรกมือไฟฟ้า
พระเจ้า
มีเซ็นเซอร์
แอร์แบ็ก7ใบครับ
นะครับ
เบาะฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้า
มีในส่วนของ เขาเรียกว่าระบบการขับขี่
เบรกมือไฟฟ้า
ต่างๆนะครับ
นะครับ
อ่าฮะไม่ว่ามีระบบการขับขี่เนาะว่า eco เปลี่ยนเป็น
ใช่ใช่
ถนนทรายถนนลื่นตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน
คือสิ่งที่ฟอร์ดเพิ่มขึ้นมาคือปกติอะ รถส่วนมากลูกค้าจะบอกว่ารถขับ2รถขับ4ขับ4มีระบบนั้นแต่ตอนนี้รถขับ2เรามีระบบเขาเรียกว่า ฟังก์ชันสำเร็จรูปให้เหมาะกับ
อืม
สภาพถนนที่ลูกค้าใช้งานจะมีให้4ฟังก์ชัน
โอ้
มี eco ก็ประหยัดน้ำมันหน่อย
ครับ ครับ
นะครับมีปกติ
ธรรมดา normal
ก็ปกติเนาะก็ปกตินะครับแล้วก็มีแบบ
อ่าฮะ
ลากจูง
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็ slippery
อ่าฮะ
4โหมด เลือกใช้ตามสภาพได้เลยครับ
อืม โอ้ดีนะครับดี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 จริง
จริงๆจริงๆพวกนี้มันก็เหมือนว่าเขาเซตระบบเรื่องของรอบเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของเกียร์ความไวของเกียร์ให้มันเหมาะกับสภาพถนนที่เขาใช้งานแค่นั้นเองนะครับ
มี wireless charge มา ให้
wireless charge
อ่าฮะ
เอเวอเรสต์พี่ต้องบอกงี้คือมี wireless charge ไร้สายทุกรุ่นเอเวอเรสต์นะครับแล้วก็มีช่องต่อ
อ่าฮะ
USB 2จุด
Type A Type C
Type A Type C นะครับ
อ่าฮะมีที่วางเฟรนช์ฟรายตรงนี้
มีครับ
<laughs> เขาบอกเป็นที่วางเฟรนช์ฟรายเนาะตรงนี้อ่าฮะแต่เราจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เป็นบัตรเป็นอะไรเงี้ยก็ใส่ได้
ครับ หน้าจอ 10 นิ้ว
ยกกุญแจวางได้อ่าฮะ
10 นิ้วนี่ก็คือเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay
ได้เหมือนกัน
ได้ครับไม่ต้องใช้สาย
Sync 4A แล้วก็ระบบ
คู่มือภาษาไทย
ช่วยเหลือฉุกเฉินเนาะ
มีให้นะครับ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยแป๊บเฮ้ยเรายังไม่ดูอันนี้
เชื่อมต่อหัวขุม อ่ะเดี๋ยว
แหม เฮ้ยยังไม่
เรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกันนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะมี
กระจกให้เปล่า
กระจกให้ไหมนะครับ
หนึ่งสอง
ถ้าไม่มีพี่เตรียมมา
หนึ่งสองสามไอ้ยะมีไฟไหม
<laughs> มีไหมมีไหมครับ ไอ้ยะมี ไฟไหม
ไฟอะไม่มีไฟ
ไม่มีคุณคิดว่าข้างนี้มีไหม
คือเอาจริงๆก่อนนี้เคยแบบ Wildtrak อ่ะไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่า Wildtrak ตัวท็อปก็ยังไม่มีอ่ะมีป่ะ
โอ้ยผมว่า
ไม่มีเหรอ
ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือ
ไหน ไม่มี คือผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรายังไม่ดูเอ้ยแต่ตรงนี้สวยขึ้นนะดูแบบ
คือจะบอกว่าถ้าเมื่อกี้คิดว่าคิดในแอบในใจว่า
<laughs>
ต้องมีว่ะ ต้องมีแน่ๆ
เออ
มันต้องมีอ่ะ
มันต้องมี
คือฝั่งนี้มันเป็นไฟฟ้าแล้วอ่ะไม้ไฟฟ้าแล้วอ่ะ
ใช่ คือเอา
กับกระจกแผ่นเดียวผมว่ามันต้องมีแล้วนะ
ใช่ ไม่มี
<laughs> โอเคนะครับ
เอาเราข้ามไปแล้วกัน
อันนี้เราไปพูดถึง นะ
อันนี้ฝาค้ำก็ยังไม่มีนะ <laughs> โช้คก็ยังไม่มีเหมือนเดิม
เดี๋ยวนะผมดูนะ โอ้
ตัวนี้มี cruise control มาให้อ่าฮะ
มี cruise control ให้นะครับมีเซต ระบบคำสั่งเสียงไฟหน้า
ครับ
ไฟหน้าออโต้จริงๆแล้วฟอร์ดเนี่ยผมว่ามัน ผมชอบเลยนะตั้งแต่ที่พี่รีวิวมาเนี่ย
อ่าฮะ
ตั้งแต่ฟอร์ดเริ่มต้นกระบะตอนเดียวอ่ะ
อือฮึ
เขามีไฟหน้าออโต้มาให้แล้วอ่ะ
โอ้
แล้วคุณลองคิดดูว่ารถบรรทุกทั่วไปหรือว่ารถที่เอาพูดง่ายที่เราขายตามตลาดเนี่ย
ครับ
คุณจะหาไฟหน้าออโต้ที่ไหน
อันนี้ก็จริงพี่
แอร์แบ็กคู่ นี่คือมาตรฐานเลยครับเนี่ยครับฟีเจอร์เนี่ยผมว่าแค่ฟีเจอร์ง่ายๆหลักๆพื้นๆเนี่ยหลับตาเรามองเห็นนะคือมันสัมผัสได้เลย
คู่หน้า ก็อย่างที่บอกผมว่า Ford เขาคำนึงถึงการใช้งานเนาะ
ครับ
หนึ่งอย่างแล้วที่สำคัญก็คือคำนึงถึงความปลอดภัยเอาจริงๆความปลอดภัยแบบทั้งผู้ขับเองแล้วก็เอาเป็นว่าคนที่อยู่บนรถนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่า Ford Next Gen นะครับออกแบบมาอย่างชัดเจนก็คือในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นรถนะครับสำหรับการใช้งานเป็นรถสำหรับการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวเนี่ยแหละครับผมว่าเป็นต้นแบบในการออกแบบที่แบบให้ตอบโจทย์แบบการใช้ชีวิตในแบบทุกๆมิติ
แล้วก็ราคาที่วางมานะโอ้ 1.3 ล้าน
ไม่ได้แรงเนาะไม่ได้แรง
จริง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 ตัวก่อนนี้เขาอยู่ที่1299ใช่ครับตัวนี้เท่าไหร่นะ
1,299,000อันนี้ 1,334,000
30,000
ใช่เอาจริงๆประมาณ30,000กว่า
30,000ของเราได้แท็บเล็ตมาคุ้มก็คุ้มแล้วครับ
แต่ครับได้ที่มีวางแก้วก็คุ้มแล้วครับ <laughs> ไปละไม่คุยแล้วด้านหลังเป็นไงบ้าง
เฮ้ยผมว่า
ด้านหลังก็โอเคนะครับด้านหลังนะ
ด้านหลังออกแบบ ด้านหลังนะครับคือด้านหลังก็จะมีเรื่องของการปรับความแรงของพัดลม
ครับ
นะครับพัดลม แล้วก็ช่องไฟ12โวลต์
อ่าฮะ
ผมว่าก็โอเคแหละเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ลงทุนซื้อสาย USB สัก3เมตรนะครับเชื่อมต่อจากด้านมาใช้
โอ้ โห
นะครับ
3 เมตร
ครับ
อ่า
ก็คือเหมาะกับครอบครัวลูกค้าที่มองหารถครอบครัวที่ราคาไม่สูง
ครับ
นะครับแล้วก็ ผมมองนะ เอาแค่หน้าจอกับช่วงล่างก็คุ้มครับ นะครับ
จริงๆพี่ พละกำลังก็เหลือๆเนาะแล้วก็แบบเอาจริงๆก็ออปชั่นในแบบฟีเจอร์การใช้งานก็ดีไปดูที่ผมไปขออนุญาตไปดูแบบ
ใช่ครับ ลองนั่งลอง
แถว 3หน่อยได้ไหมแถว3เป็นไงบ้าง
ผมว่ามัน ถ้าเอาจากที่เราเองก็อยู่กับฟอร์ดมานานนะครับ
เอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเป็นไงบ้างพี่อยู่กับฟอร์ดมานาน
แต่ ที่อยู่กับฟอร์ดมานานนะคือผมเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงของตัวการออกแบบรถนะครับของฟอร์ดอ่ะคือเอาแค่ง่ายแค่ minor change เองครับ มันจะเป็น all new แล้วนะ แต่นี่ all new อะครับ all new แล้วให้สเปคมาขนาดนี้แล้วก็โหฟังก์ชันนี้มันเกินราคาไปอะครับ
ผมว่าโอเค
นะผมว่าผมมองอย่างนี้นะ
มานี่ก็ สำหรับแถว3เฮ้ยผมเอาตรงๆมาผม เอาจริงๆผมเนี่ยสูงประมาณ190 <laughs> ไม่ใช่ผมประมาณ167 68เนี่ยคือถามว่า แบบผมว่า
อ๋อนี่
ก็โอเคนะ
คือความแคบนะครับ
ด้านหลังแต่ แอบผมแอบรู้สึกอันนี้เป็นความรู้สึกแบบตรงๆนะพี่
ครับ
คือมีความรู้สึกมันแคบไปนิดนึงอ่ะผมว่าผมก็ไม่ได้ตัวสูงมากแต่ว่าเอาเป็นว่า ก็ถ้าแบบเนี่ยวางมาชิดขนาดเนี้ยอาจจะแคบไปถ้าเลื่อนไปนิดนึงอ่ะ
แต่จริงๆเบาะมันขยับได้
ขยับได้ขยับได้โอเคขยับขยับปึ๊บ
อ่ะ
เห็นไหมก็ได้อย่างเงี้ยโอเคดีขึ้น
นะครับมิติ
คือแถว2ก็ต้องเผื่อแผ่ให้แถว 3นิดนึง
ต้องเผื่อครับ
นะครับแต่ว่าถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้แต่ตัวเล็กๆก็โอเคเลย
แต่ว่าถ้าเป็น
นะครับ
ถ้าครอบครัวไม่ตัวไม่ใหญ่มากเล็กมากนะครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ครับคือรถ7ที่นั่งนะครับ
อ่าฮะ
เรามองถึงเรื่องของภายในเนาะ
ครับ
ด้านหลังนะครับเอาตรงๆคือมันถ้าจะนั่งจริงๆครับต้องเป็นการโดยสารระยะใกล้ครับ
อืม
ไม่เหมาะกับการเดินทางไกลๆนะครับ
อืมอืม
ฉะนั้นมันจะมีเรื่องของ ข้อจำกัดของ ด้านหลัง
ครับ
แต่ว่าการออกแบบของผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายเนี่ยเขาจะออกแบบว่า ออกแบบยังไงให้มัน comfort ที่สุดที่มันสะดวกที่สุดสบายที่สุดกว้างที่สุด
อืมอืม แต่ก็ไม่ได้แย่นะผมบอกแต่ว่าเพียงแค่แบบรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะแบบสำหรับผมว่าจะเล็กไปนิดนึง
เล็กแต่จาก
อ่าฮะแล้วแบบเบาะข้างหลังก็ปรับไม่ได้ใช่ไหม
ปรับไม่ได้ครับ
ปรับไม่ได้ด้วย
ใช่
แน่นไปด้วย โอเคก็ตัวเล็กๆสำหรับผมว่าน่าจะเหมาะ
แต่ที่พี่ไปทดลองขับมารู้ไหมว่า เบาะด้านหลังเขาเก็บเสียงได้ดีกว่ารุ่นเดิมมากเลย
หรอเดี๋ยวผมมาลองเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยว
นุ่ม
ตอนที่ test drive นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองนั่งเบาะแถว3แบบดูว่าแบบออฟโรดแบบอาการแถว3จะเป็นยังไง
ใช่ ตอนนี้พี่เปลี่ยนใจแล้วครับ
ทำไมครับ
พี่สนใจตัวเทนละ ไม่ผมว่ามันคุ้มราคาคุณ
เออใช่พี่
1.3 ล้าน 1.3 ล้านนะครับ
อันนี้จริงๆมีแอร์ด้านหลังมีอะไรอย่างเงี้ยให้
1.3 ล้านได้7ที่นั่งนะครับคุณ
ผมว่าคุ้มผมว่าคุ้ม
นะครับ1.3 ล้าน7ที่นั่ง ช่วงล่าง
อืม
ลุยได้80 เซน
อืมฮึอืมฮึ
นะครับมัน แบบนี้ผมว่ามันเกินปุยมุ้ยครับอย่างนี้ก็
เคย
ขายกันสะบั้นหันแหลกเลยครับ
ไปละคุยกับพี่พลละเหนื่อยละไปดีกว่าเอายังไม่ เอาการออกปึ๊บ
เรามาดูฝาท้ายนิดนึงครับเปิดยังไง
ปึ๊บ
เรา
มาครับ ตรงนี้พี่
ฝาท้าย
ยังไงครับฝาท้าย
นี่ครับเป็นไงครับฝาท้าย
อ๋อเป็นโช้ค
ไม่ต้องเปิดเองครับ
อ๋อเป็นโช้คขึ้น
เป็นโช้คฝาท้ายเป็นโช้ค
อ่าฮะแต่ว่าเวลาเอาลงต้องเอาลงเอง
เอาลงก็ ลงเองเป็นฝาท้ายโช้คนะครับ
อ่าฮะ
เอาจริงๆผมมองว่า มันคือเทรนอ่ะเขาเป็นรุ่นเริ่มต้นก็จริง
ครับ
แต่เรามองพูดถึงเรื่องความคุ้มค่ามากกว่า
อือหือ
คุ้มค่าไงคือสเปคที่ให้มาผมว่าคุ้มนะ
อือหือ
ราคาคุ้มไหม
คุ้ม
แล้วทีนี้ลูกค้าอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้เบาะ ไฟฟ้าฝาท้ายไฟฟ้า
ครับ
คือมองอย่างนี้ครับบางครั้งอะครับเวลาเราใช้เรื่องระบบไฟฟ้ามากเนี่ยมันก็จะไป
ดึงเรื่องของ
เรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของน้ำมันเอาพูดง่ายครับตัวนี้คือมันเป็นราคาที่บอกว่าถ้าคุณขับรุ่นเนี้ย
แบต อ่าฮะ อือหือ
ผมคิดว่านะ
อ่าฮะ
15 กิโลลิตรอะชัวร์
โอ้โห
ๆไม่ต้องอะไรมากครับ ระบบไฟฟ้าก็ คือเรื่องของไม่ต้องไปเสียพลังงานในส่วนอื่นนะครับ
ครับ
ที่ว่าตัวนี้คุ้ม
อืมฮึ
มันประหยัดไง
เฮ้ยแต่ว่าผมสำหรับผมเองเนี่ยที่ ดูในรุ่นของโมเดล 2021 ใช่ไหมแล้วก็มาดู Next Gen 2022 อันนี้ต้องยอมรับว่ารุ่นเทรนแบบเป็นรุ่นที่ทำให้ผมว้าวมากๆอีกหนึ่งรุ่น มีการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนมากๆครับ คือไม่ได้แบบเอาเราถ้าสมมุติเราตัดในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงไปเนี่ย ผมมองว่ารูปลักษณ์ทั้งภายในภายนอกอ่ะผมว่าดูดีนะครับ
เนี่ยครับสิ่งที่ฟอร์ดเขาใส่ใจขึ้นมาครับ
อ่าฮะมีแม่แรง
แม่แรงอ่ะ ปกติก็จะมีฝาเก็บ เนี่ยครับ
ตรงนี้ก็ไม่มีเนาะเมื่อก่อนไม่มีตรงนี้
เมื่อก่อนไม่มีเนี่ยเขาเก็บเป็นสัดเป็นส่วนนะครับเนี่ย
อ่าฮะ มีแม่แรงมาให้
ผมว่ารายละเอียดบางจุดมันก็สำคัญนะครับ
ใช่ แล้วก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการโจรกรรมในส่วนของ ยางอะไหล่เนาะเพราะว่า เรามาเวลาเราจะเอาออกเอาลงเราเปลี่ยนเราปิดตรงนี้เลย
ครับ
นะครับ โอเคนะผมว่า ได้ดีเลยแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกทีไอ้ดูพับถ้าในกรณีพับเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย ยังเหมือนเดิมไหม คู่นะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวฝั่งนู้น อันนี้ที่ผมเห็นเปลี่ยนไปเหมือนกันคือมันไม่ได้แบบเรียบแบบราบแบบขนาดนั้นนะแต่มันเป็นการแบบเหมือนแบบมี slope ขึ้นมาอีกนิดนึงผมว่าเวลานอนแบบอย่างเงี้ยผมว่าสบายกว่า
นอนสบายนะครับจริงๆเราใช้ที่นอนเขาเรียกว่า
อ่ะฮะ เห็นนะมันไม่ได้ก่อนนี้มันจะเรียบไปมากกว่านี้
topper
ครับ
สัก5 ฟุตได้วางได้สบายเนี่ยครับตรงนี้
เฮ้ยผมว่าโอเคนะแล้วก็แบบเนี่ย
กว้าง ผมว่าคุ้มนะ
คุ้มพี่
บอกเลยคุ้มมาก
เอาจริงๆสำหรับใครที่มองหารถยนต์7ที่นั่งนะครับคือผมมองว่า Everest นะเทรนตัวนี้เป็นรุ่นที่น่าเล่นแล้วก็น่าสนใจมากๆนะฮะกูใช้ได้พี่ เห็นแล้วตื่นเต้นมากวันนี้สำหรับ Everest Trend ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถ แต่ละสี นี่ครับ
วันนี้น่าจะครบนะทุกสี
ครบครับครบครับ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก็คือแต่ละรุ่นของแต่ละรุ่นอ่ะสีก็จะมี
ได้ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ่ะฮะ
นะครับสีมัน
แต่เดี๋ยวนี้เรา
วันนี้เรามาดูคร่าวๆว่ารถสีนี่มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นไงเห็นตัวมันเป็นครับจับแล้วอุ่นๆนะครับ
ได้ <laughs> มาเรามาดูกัน อันนี้บอกก่อนเทรนตัวนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงิน
นี่คือบรอนเงินนะครับสีบรอนเงิน
นะครับ อ่าฮะ แล้วมานี่ครับฝั่งนี้เลย
ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินเอาพูดเราแบบเอาแบบง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับสีบรอนเงินนะครับตัวสปอร์ตจะมีให้นะครับสีบรอนเงิน
ครับ อ่าฮะ อันนี้สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินตัวสปอร์ตก็อย่างที่บอกที่ออกตัวที่แบบเปิดตัวไป
ใช่ครับ
สปอร์ตก็คือสีนี้แหละที่ทางฟอร์ดได้โชว์ไป
คือจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่สถานที่แบบ
นะครับ
กลางแจ้ง
ครับ
น้ำเงินผมมองว่ามัน โทนสี สวยนะ
สวย
สวย
คือสะดุดตา
สะดุดตา
บอกเลยว่าใครขับที่ไหนใครก็มอง
ครับ เดี๋ยวถ้ารถลงโชว์รูมแล้วเราจะเอา 2 รุ่นนี้มา battle กัน
อ่าฮะ
ว่าลูกค้าอยากจะใช้รถสปอร์ตหรือว่าจะใช้เทรน
อือฮึ
หรือว่าจะใช้เทรน แล้วก็เปลี่ยนเป็น ไทเทเนียมพัท
ไทเทเนียมพัดไปเลยเหรอ
อะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาจับเทรนให้
อ่าฮะ สีอะไรอีกพี่
แล้วก็จะมีนี่ครับ สีเขาเรียกว่าสี Equinox
Equinox
Equinox สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
นะครับสีน้ำตาล
อ๋อ คือผมไม่แน่ใจว่าภาพเนี่ยจะเห็นชัดมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของสีนะแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีความแบบ
นี่สีน้ำตาล
ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบหรูอะมีความหรูดูดีคือเหมาะสมกับ อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะผมว่าแบบขับคันนี้แล้วดูแบบ มีคลาสขึ้นมาทันทีอ่ะฮะ
คือจะบอกว่าการวางเรื่องของ Ford Everest นะครับ
อ่ะฮะ
ที่ Ford เขาเคลมมาคือมันเป็นกระบะคือว่าเป็น SUV Premium
อ่ะฮะ
เขาวางคลาสไว้แบบพรีเมียม
อืม
ฉะนั้นสังเกตการออกแบบก็คือมิติเนี่ยมันจะไม่เหมือนรถทั่วไปมันมีความ
อือฮึ
เนียบความ smart ในตัวความเป็นพรีเมียมครับเป็นระดับที่แบบขับแล้วหรู
อืม
นะครับ
นี่ก็สีสวยนะครับเป็นสีที่เป็นสีใหม่เนาะ
สีสวย สีใหม่
ของทางเอเวอเรสต์ที่เข้ามาก่อนหน้านี้ไม่มี
ใช่ครับ ไม่มีแล้วก็จะมีเรื่องของสีโซดาน่าส้มนะครับ
นะครับ นี่ครับ เป็นส้มอิฐ
ส้มอิฐส้มแดงนะครับตัวนี้
สีนี้ ส้มอิฐส้มแดง
ส้มอิฐส้มแดง
อ่าฮะตัวนี้ก็เป็นสีที่เปิดตัวในงาน
โห
Motor Expo
พี่ชอบมากเลยอ่ะพอพี่มายืนสีนี้ขาวขาว
เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยแต่สวยจริงนะผม
ขาวมากเลยครับ
สีนี้ก็สวยสวยมากๆอ่าฮะ
หัวสวยสวยทุกสีเลยครับสวยทุกสี นะครับสวยทุกสี
นี่ก็เป็นสีที่ผมมองว่าก็ ขับที่ไหนใครก็มองอ่าฮะ
ใช่ครับ
เนาะแล้วก็มีอีกนู่นครับไปดูไกลๆนู่นแถวๆนู้นสีดำ
เดี๋ยวเราไป ดู
เนาะสีดำนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันเราไปดูสีดำกันไป
นะ ดำ โอเคครับ
ตอนนี้ผมพยายามหาสีขาวอยู่อ่ะพี่คือแบบเรายังไม่เห็นสีขาวเนาะ ว่าประมาณไหนยังไง
ครับแต่จริงๆสีขาวก็เป็นสีขาวขาวมุก
ขาวมุกอ่ะฮะ
ครับ Snow White Pearl นะครับ
อ่าฮะต้องยอมรับนะครับว่าตลาดรถแบบ SUV PPV เนี่ยเป็นตลาดที่แบบมีการแข่งขันสูงมากๆอ่าฮะใช่ไหมพี่เอาจริงๆคือไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าการใช้งานต่างๆอ่ะแต่ต้องยอมรับว่าแบบทุกวันนี้การเลือกรถแต่พี่คือผมมองว่าผู้ขับขี่อ่ะไม่ได้เลือกแบบเพื่อตอบโจทย์การขับขี่อย่างเดียวแต่ว่าเป็นการเลือกรถเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิต
ใช่ครับ มันองค์ประกอบหลายอย่างครับรูปลักษณ์ภายนอก
คือ อ่าฮะ
สวยชอบ
อือฮึ
วันนี้ถ้าเราจะซื้อรถแล้วไม่ชอบอ่ะ
ใช่ใช่
สวยแล้วต้องชอบเลยนะ
ใช่
ถ้าสวยแล้วไม่ชอบ
ก็เท่านั้นพี่แล้วใช้ได้รอบด้านเนาะนี่คือความสำคัญที่สุดผมมองว่า
ก็จบอ่ะ ใช่ครับ ใช่ได้
ทำยังไงที่แบบรถหนึ่งคันจะแบบสามารถแบบครอบคลุมในการใช้ชีวิตอะในทุกๆด้านในทุกๆมิติ
ครับ นี่จะเป็นสีดำ
มาครับสีดำ
นะครับ
อือฮึ
สีดำก็ง่ายๆเลยครับสไตล์แบบ เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นผู้ชายคือเข้ม
เข้มเข้มดุดุอ่าฮะ
โดดเดี่ยว แบบมั่นใจตามสไตล์ครับสีดำ
ใช่
นะครับตัวนี้
สวยครับสีดำก็สวย
สวย
แต่เอาจริงๆคือแบบเทาดำสวยมาก <laughs> เทาดำสวยครับ
เทาดำสวยนะครับ
ตอนนี้หาสีขาวอาจจะยังไม่เจออะแต่ว่าเรายังไม่เห็นสีขาวเนาะผมว่าสีขาวก็เป็นสีที่ขาวมุกเนี่ยเป็นสีที่แบบ
สีขาว
คนนะครับผู้ใช้งานเนี่ยชอบมากๆอ่าฮะเป็นสีที่
ใช่ครับเป็นสี เอาบอกว่าเป็นสีมงคลมากกว่าคือใช้ได้ทุก เขาบอกว่าบางทีซื้อรถเนี่ย
ครับ
ไม่พอนะต้องดูสีโฉลก
อืม
ต้องดูวัน
อืมฮึ
ต้องเบาะสีภายในสีอะไร
<laughs>
อะไรแบบนี้นะครับนี่คือมันก็เป็นองค์ประกอบของผู้ซื้อรถนะครับโอเค
ครับผม ก็ต้องยอมรับว่าแบบฟอร์ดก็ทำมาตอบโจทย์ในทุกๆสีเนาะอ่าฮะก็เนี่ยแหละครับเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ
ครับ ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่เราแนะนำในส่วนของเรื่องรอบคันนะครับแล้วก็ภายในของ Everest Trend ไปแต่ก็แอบมาแบบมีปลายๆติดปลายนวมนิดนึงในการ
เทรน ครับ มีปลายแวบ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 นะครับ
ให้ได้ดูสีต่างๆนะครับว่าแบบของ
แวบ
Ford Everest เนี่ยมีทั้งหมดกี่สีแล้วก็มีสีอะไรบ้างที่แบบเป็นสีที่น่าสนใจ
ใช่ แล้วก็อย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมีรุ่นหนึ่ง
อ่ะฮะ
รุ่นพี่ดีกว่า
ผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีเอาจริงๆก่อนหน้านี้มีรุ่น Everest Titanium 4x2 ใช่ไหม
4x2 ครับ
เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆใน
ขายดีมาก
โมเดล 2021
ใช่ครับแต่ไม่รู้ครับว่าทำไมไม่ทำ
นะ
bi-turbo ทำไมไม่ทำ bi-turbo
เดี๋ยวเรามาดู
น่าเดี๋ยวดูกันนะครับว่าโอ้ผมว่า Ford ออกมาตอนนี้ครับ ถ้าไม่ซื้อตัวนี้จะซื้อตอนไหน
ใช่ตัวนี้เป็นรุ่น
นะครับไม่จองตัวนี้ซื้อจองตอนไหน
ใช่
ถ้าเราจองแล้วจองที่ไหน
<laughs> ตอนนี้
จองที่นี่ครับจองที่เราครับ Ford New Era ด้วยนะครับของ Apple Motor Group ขายของครับช่วงนี้ขายของ
นี่ <laughs> เนี่ยขายของอีกแล้วเดี๋ยวก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับ Everest Titanium Plus ขับ2นะครับสำหรับ
ครับ
Everest 10 คลิปนี้
เดี๋ยวอีกนิดนึงฝ่ายนิดนึง
อ่ะครับ
เดี๋ยวเราจะมีสถานีเขาเรียกว่า Ford Pass
อ๋อ
เกี่ยวกับการเชื่อมระบบการสั่งสตาร์ทรถนะครับว่ารถสตาร์ทแบบไหนนะครับมันใช้งานอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็จะมีคลิปมาบอกวันนี้เต็มครับเต็มที่นะครับ
ครับ สตาร์ทระยะไกล เอาเทนก็มีใช่ไหม
เทรนมีครับคือ
เอาเป็นว่าในnext gen ไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือ Everest เนี่ยมีระบบ
ใช่ครับ
Ford Pass เข้ามาให้อยู่แล้ว
Ford Pass มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลได้หมดเลยครับ
นะครับ เปิดปิดรถอ่าฮะ
นี่คุณชอบไปเที่ยวไหนผมดูคุณได้นะถ้าคุณชอบเที่ยวอ่ะ
<laughs> ไม่เอาเราไม่คุยเรื่องนี้แล้วไปแล้วดีกว่า <laughs> เจอกันคลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ
ผมเช็คคุณได้นะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ